เปิดจำนวนเงินเบลล่าบริจาคมูลนิธิองค์กรทำดี พร้อมประโยคเด็ด อีกหนึ่งซุปตาร์น้ำใจงามอย่างเบลล่าราณี เราจะเห็นว่าเธอนั้นนอกจากเป็นดาราเบอร์ต้นน้ำดี ไม่เคยมีข่าวเสียหาย ก็มีจิตใจที่งดงามมากๆ ช่วยเหลือชาวไทยในเหตุการณ์ต่างๆ บ่อยครั้ง ล่าสุดสาวเบลล่าโอนเงินบริจาคให้มูลนิธิองค์กรทำดี ของคุณแม่บุ๋มปนัดดา โดยทางเพจดร.ปนัดดาวงศ์ผู้ดี โพสต์แจ้งว่า ขอบคุณน้องเบลล่าที่ร่วมสนับสนุนมูลนิธิองค์กรทำดี 1 ล้านบาท น้องบอกว่าหนูรู้พี่บุ๋มช่วยจริง และอยากสนับสนุนช่วยเหลือผู้ประสบภัย ให้ได้ผ่านสถานการณ์น้ำท่วมไปได้ สงสารชาวบ้านที่ต้องเจออะไรแบบนี้ บุ๋มขอขอบคุณน้องมากนะคะ สวยแล้วยังใจดี ไม่แปลกใจทำไมคนรักน้องเยอะ จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ